โอเคสบายดีท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะอ่าในคลิปนี้เนาะเขาจะมาสอนวิธีการล่างล่างคอมล่างวินโดว์คอมหรือว่าพ่อแม่วินโดว์คอมเนาะทุกคนกันนะ่าจะหัจักเนาะอย่างเช่นเวลาเขาลีนมือถือของเขาหรือว่าสมาร์ทโฟนของเขาเวลาเขาลีนไปนานๆเนะาะามันจะทราบมันจะอืดแต่ปกติเวลาเขาแกะเวลาเขามาแกะเ,เขาก็จะอ่นว่าล่างเครื่องหรือว่าพ่อแม่เครื่องเนาะหรือว่ารีเซตเครื่องอันนี้เขาก็จะมาเห็นใน,ในคอมในวินโดว์ซีพเาคือกันเนาะ คือการกลับในมือถือตามปกติแล้วในชวนของคอมถ้ามีปัญหาอย่างเนาะคอมอื่นคอมซาคนมักจะลงวินโดว์ใหม่เนาะแต่ในคลิปนี้เราจะมาแนะนําวิธีการล้างหรือว่ารีเซ็ตเนาะตั้งค่าหรือว่ารีเซ็ตวินโดว์ของเราให้กลับไปเป็นคือการกลับพาลงวินโดว์ใหม่เข้าใจเนะาะมาเบิ่งวิธีการเนะาะคนอื่นเมื่อเลยเนาะ จ้ามีข้อมูลยังที่สําคัญอยู่ใน่อง C หรือว่าเดสท็อปของเจ้าเนาะอีกอย่างประมาณนี้ไปเจ้าเก็บไปไว้ในช่อง D หรือว่าช่องที่มันปลอดภัยที่สุดเนะ,ะสังเกตนะเวลาก็เหตุพอกอันผู้เดินจะหายหมดนะมีข้อมูลนะนีะ่วิธีการก็ขอไปธีต่งางนาะขอมาเลือกมาทีตัวนี้เนาะอัปเดตแอนเชอลิตี้เลือกมาทีคําว่ารี c o เวอรี่นะเลือกมาทีคําว่าเกตสตาร์ าในรูปนี้เลือกคำว่า remove evlicting เนอะ evlicting มันจะเด้งมาในนั้นนี้มันก็จะมีสองอันให้เราเลือกนะเนาะเราก็เลือกได้เลือกตัวใดก็ได้อันเข้าดาวนะ์โหลดเนาะดาวน์โหลด and re-install เนาะ Windows ก็คือว่าดาวน์โหลดและรีใหม่เนาะอันนี้คือรี Windows form device เนาะมาเลือกตัวรูปนี้มีนี่ๆขึ้นมาให้เราเราก็ยกตั้งค่าก็มาปิดมัดพวงนี้ก่อนเนาะ ตั้งค่าแล้วก็ค,ค Next. ลิกคอนเฟิร์มยิงเน็กโหลดถาบานี้อ่าบัดลีมันจะเด้งมาในหน้านี้เนาะมันก็จะบอกเขาต่างๆอ่านบางในนี้มันบอกว่ารีมูฟรีมูฟเป็นพวกนี้ลบหมดเนาะแล้วก็รีอินสตอลวินโดว์ฟอร์มดีไวเนาะแล้วก็มาเลือกรีเซ็ตเลยเนาะหรือว่าตั้งค่าหรือว่าล้างเครื่องอะไรเนาะภาษาบ้นานเฮารีเซ็ตก็คือว่ากลับขึ้นสู่ค่าเริ่มต้นรอลดถาบานี่มันอาจจะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันจะปิดเป,ปิดข้อมใหม่ มาในส่วนนี้มันอาจจะใส่เวลาบูนนานนิดหนึ่งเนาะเราต้องกังวลตรงใจไปกับมันเนาะรอทามันเดี๋ยวมันจะกลับเข้ามาหนาเริ่มต้นของวินโดเองมีแต่รอทามันอย่างเดียวนะเหตุที่ว่ามันเล่นไปนี่ใหม่เนาะมันก็คือว่าเขาเลือกแบบที่เขาเลือกมาเขาเลือกแบบเคลียร์เคลียร์ทุกอย่างให้มันรีอินสตอลใหม่เนาะรีรีการติดตั้งใหม่เริ่มแบบยังก็เกินรีแพร่การติดตั้งใหม่เนาะ จากไฟล์เก่าที่มันมีอยู่ในคอมเฮาบแมนว่ารีเซ็ตแบบว่ารีเซ็ตตั้งค่าสืส่ๆนี่รีเซ็ตทั้งรวมทั้งการติดตั้งพร้อมเนาะฉะนั้นมันก็เลยใส่เวลาไปนานหน่อยนึ่งแต่บ่ต้องห่วงแค่เย็นๆเนาะมันะมก็ลบอกอยู่ก็กำลังติดตั้งวินโด์เนาะบ่ต้องปิดเปิดคอมในขณะนี้รอก่อ,อน ามาหอดนานี่เนาะมันมีช่องภาษาเลือกเราก็เลือกเอาภาษาอย่างแต่คอยเลือกเป็นภาษาคิดนะนั่นแหละคอยเนกไปภาษายังเขาก็เปลี่ยนได้มั่ค่อยมีปัญหายอย่างเดียวมาในี่นก็เลือกอีกเนาะเลือกอาลิกดนะ์เนาะพื้นที่ของเขาอยู่เอาเอาเป็นเนยก็ได้เนาะไม่มีมปัญหายอย่างอิกไป เลือกคีย์บอร์ดประชาคีย์บอร์ดคลิกขถามไปก่อนก็นได้หรืยแยกไปเลยสกิปไปก่อนนะต่างภายหลังก็ได้ามมีปัญหาบอกเป็นปัญหาสำหรับเขาคลิกไปมาในนี้น อันนี้ม right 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 ันเขาให้สั่งเงินใอคเคาเข้าไปหน่ะเขาบอมีเขาม่คิดคาว่าออฟไลน์แต่ว่าเจ้าอยากใส่อันอคเคาทแต่ไม่ต้องเป็น hotmail หรือว่า o u t l o o k อันของอันไม่ค o ้นชอบนะิกหรือว่าไยากสั่งไม่คิกน่นนี่แต่เขาจะบุเลือกออฟไลน์ วันนี้มาในเนกใส่ชื่อของเฮาเนาะชื่อ User อ,อันยูซ์ของขนะ้อมเฮาเนาะเดี๋ยวก็คลิกเนกไปปัสเบิร์ดอยากใส่ก็ใส่โบใส่ใสกค็คลิกเนกไปเลยก็ไดนะ้เนาะถ้าว่าเจ้าอยากใส่ก็ใส่เด็กมานาน,นีนก็คลิกเอ็กซ์เ์รอจะเข้าชูวินโด คลิกอีกครั้งหนึ่งอ่ามีโดด์เต็มแล้วบ้านีล่อบ้านนี้เนาะมันจะเข้าสูนนะ่นนหน้าวินโดว์บ้านนี้ก็ล่อเนาะล่อมันจะเข้าสูนนะ่หน้าเมนูหลัก บัดน e e ี <Yeah. S 1> ้มันก็เปิดมาหนาเมนู่นรักของเขาเลยเนาะมันก็บบมีอย่างลงโจงคือการกับพะลงวินโดว์ใหม่ก็ย้อนเข้าลงวินโดว์ใหม่นั่นแหละเนาะมันก็ยังบัอมีอีย่างเนาะบัดนี้พวกไดเวอร์ได้ยังก็ไปตีตั้งเนาะตีตั้งไดเวอร์ยังใหม่ๆพวกไดเวอร์การ์ดจอพวกไดเวอร์อันเสียงไดเวอร์ยังต่างๆทุกอย่างเฮ็ดใหม่หมดคือการกับลงวินโดว์ใหม่แต่ว่าเฮาบ่ได้ลงวินโดว์ใหม่เนาะแต่เฮารีอินสิทัลมันหรือว่ารีเฟร์มันหรือว่าอันรีเซ็ต รัวร่างเครื่องของมันเนาะเื่อแต่ทุกอย่างมันจะหายไปหมดแต่เขาก็มามาเริ่มใหม่เริ่มลงส่วนเชื่อมต่างๆเนาะประกอบแขนประกอบขาให้มันเนะาะหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมสําหรับครธีผมมีเวลารลอว่ายัางผมมีความหูเรื่องการลงวินโดว์ใหม่ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เนาะคลิปนี้กจบจุงเพ่านี้ก็ขอบใจ